Control ด้วยรีโมทคันนี้นะเปิดขึ้นมาปุ๊บกด up มันจะเทขึ้นมา ที่ไหนไม่มีแต่ที่เรามีที่กฤษฎากู๊ดคาร์ลูกค้านะ 5095 คันนี้เป็น Mitsubishi Triton ปี 2019 ค่าตัวที่ 349,000 บาทผ่อนเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้น เป็นกระบะดั้มไมล์แค่ 40,000 โลนะ ใช้งานมาน้อยมากครับผมนะ ยางก็ใช้ยาวๆ Bridgestone นะ ดอกยางยังเหลือๆเต็มๆ ใช้ยาวๆครับนะพวงมาลัย 3 ก้าน วิทยุแอร์ซีดีใช้งานได้ปกติเกียร์ธรรมดา 5 speed เบาะหนังคู่หน้านะครับผมนะกระบะดั้มคันนี้มันเปิดได้นะ จะขนของขนดินขนทรายสบายเลย control ด้วยรีโมทคันนี้นะ เปิดขึ้นมาปุ๊บกด up มันจะเทขึ้นมา ทุ่นแรงมาไปเยอะเลยนะ บางคนบางคนไปขนแม่งหูกว่าจะยงกว่าจะย้ายไหมเทแม่งเลย จบทีเดียว หรือว่าเราลงก็นิ่มๆกันลูกค้า สบายๆใครอยากดูคันจริงนะครับ อยากลอง test ใช้งานมาเข้ามาได้เลยนะครับผมกระบะใหม่มากเลยนะพื้นเรียบขนของง่ายด้วยจะขนดินขนทรงขนทรายได้หมดนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าฝากคันนี้ไว้ในครอบครองด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่หารถกระบะดั้มอยู่นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ